มาแล้วมาเร็ว มาเด้อมาเอาน้ำเด้อ <laughs> น้ำมาแล้วน้ำมาแล้วมาเด้อมาเด้อ โอ้ฮอดแล้วฮอดแล้วฮอดแล้วน้ำพี่อุดดี้ครับ แฮ่10 แก้วจากพี่อุดดี้นะครับ มาเอาน้ำมาเอาน้ำ บ่มีมือถือได้มันหลายแก้วเนี่ย มาเลือกเอาเลย คนละแก้วคนละแก้วอยู่หน้ารถ อยู่หน้ารถอร่อยมา
ชาไทยอันไหนพ่อฝัง เขามีเขียนให้ไหมว่าอัน
เพิ่มให้ทุกอันเลย
เหรอ
หกหมดแล้วเนี่ยรถมันโยก ไปลูกหิ้วไปเลยหิ้วไปแจกเพื่อนเลย มาเดี๋ยวอร่อยหิ้วช่วย ตัวที่มัดในของอร่อยเนี่ยเดี๋ยวมันล้มแล้วเนี่ยเอามาให้หมดเลยเนี่ย
ของหนูเดี๋ยวเอาไปแจกให้
จ้าอันในของอร่อยมัดไว้แล้วมันหลบมันหก
เดี๋ยวหนูเอาไปแจก
เอามาเอามานี่เลย โอเคค่ะมาเดี๋ยวค่อยมาเอาใหม่
อันนี้ของหนูอันนี้ของหนู
เบิร์ดเลยวะ
นี่พี่โม
อ้าวมาแล้วเหรอนางเอก สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
อันนี้ของหนูอันนี้ของหนู
สวัสดีทั้ง200 กว่าท่านด้วยนะคะ
ของพี่อุดดี้สนับสนุนน้ำดื่มมาให้
เดี๋ยวหนูไปขายชาเขียวก่อนเด้อ
หกเบิดแล้ว
โอ้ยตกใจ
พี่โมไปแจกที่นู่น
ไหนล่ะตัวที่มัดน่ะ ตัวที่มัดถุงมันหกนะเอามา เออนั่นแหละมานี่มันหกหมดแล้ว
หนูเอาไว้หน่อยหนูเอาไว้พี่โมเลี้ยง
ใช่
อ่ะอันนั้นของหนู พี่เอาหนูแก้วอันเดียว
เออพี่โมกินด้วย
หนึ่งสองสามใครอะคบกันไหมน่ะสร้อยกับอันนั้นได้หรือยัง
เอาพี่สร้อยกับอ๋อได้แหละโอเค
สร้อยกับฟิล์มได้หรือยัง ไปเอาไปแจกต่อเลย โอ้ได้กิน
เอาชาเขียวไหมคะชาเขียวไหมคะ
ได้กินสมใจปรารถนาแล้ว <laughs> เอาชาเขียวไหมคะ จากใครนะคะ
จากพ่ออุดดี้
<coughs> จากพ่ออุดดี้
หานางเอกไทยก่อน
เอาให้แม่หน่อย เอาให้แม่หน่อยแก้ สักแก้วหน่อย พี่อุดดี้พี่อุดดี้ พี่อุดดี้ธวัชชัยสายจวด ขอบคุณค่ะ
เอาให้เลยเอาให้เลย ได้ยัง
จากพี่อุดดี้ โอเคครับขอบคุณครับโอ้ผักกะนาคืองามแต่เนี่ย
ขนาด เมมี่
ฮะ
ขนาดเมมี่
เตี้ย
หมดแล้วหมดแล้ว
เอาไม่มีของพี่เหรอนี่นะ
ไม่รู้ว่าของใครหรอกเพิ่นให้มา10 กระป๋องสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีครับพระเอกเล็กนางเอกไฮ
หนูนากู
กินไม่ได้รถหดอยู่
โอเค เอารถจังไหนสิเป็นขุนสร้าง
ฮะ
สิเป็นขุนสร้าง
ไผว่าสิเป็นคุณพังนะนี่
คอยนี่เหรอ
เสียให้เป็นม้าสีหมอกไหม
ไม่
อ่ะพี่ไฮค่ะ ถ้าให้เลือกระหว่างขุนแผนกับขุนช้างพี่ไฮเลือกใครคะ
ไม่เลือกได้ไหมคะ
นั่น
ไม่ไม่พี่ไฮต้องเลือกค่ะ
ขอตายแบบสดๆได้ไหมคะ
เนี่ยต่อโชค
ต้องไปเอากล้องมาก่อนเธอต้องไปเอากล้องมา
ต่อโชคทนายสาบอกว่าต่อโชคเหมือนชื่อเหมือนช้างเลยว่าสัน
ยังก่อน
เออ
ทนายสา
มาและติ
ว่าอะไรนะ
แฟนไม่เจอชื่อ
ไปใจบ้าน
เหมือนชื่อชื่อช้างเลยว่าสัน
ผู้ใดขายอย่างนี้
ครับปลาซูม
ปลาแดกบวงกูไม่ได้ขาย เอาไว้ละ
เขาดันโอมอย่างผมอันซุ่มก็มี
บ่ไปหยังดอกบ่ฟ้าวดอกปลาแดกบองข่อยบ่ไปหยังย้อนดอก มันอันนี้อยู่มันเป็นปลาแดกบองอยู่ที่ปลาสมในฟ้าวเนี่ย
ไปยังใช้น้ำแข็งอยู่
เปลือกน้ำแข็งต้องฟ้าวเนี่ยปลาแดกบองบ่ฟ้าวบ่ได้ดอก
ก็ไม่
เสียงน้ำแข็งซื้อมา
เออขายไปก่อนปลาแดกบองข่อยบ่ได้บ่ไปหยังบ่สำคัญ
เอกชัยเอกชัยค่ะ
เพราะว่ามันเป็นของอันแห้งอยู่แล้ว
ดอกไม้ตลาดสดเจ้าแจ๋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 
ไม่หยังทางไหนมีขายอย่างนี้
นี่เด้ปลาแห่ปลาหมึกนี่
เขาให้บดแล้วอ่ะไปเห็นแล้วไอ้เบิ่งแล้วอยู่ในนั้นเห็นแล้วบดต่อโชคอ่ะมาสีหมอก
ข่อยได้บทก้อนหมู
นั่นล่ะมาสีหมอก
บ่แมน
สิไปกับขุนแผนไหม
ข่อยเป็นเสนาอามาตย์
แม่นว่าขุนสร้าง
ครับ
นั่นเห็นบ่ครับเขามึงโง่เลยขุนสร้าง
จะออกมาหอดไปพอ
ฮะ
จะออก
ถามหามันหยังบ่บอก
เอาเพิ่นมีของฝากได้เพีย
โอ้ย
ซื้อเบิ่งเกิ้งอยู่
โอ้ซัพพอร์ตเด้อถ้าถามหากันแค่นี้ที่ถามหาจานลอยอันมีของฝากน้ำเขาบ่เจ้าบ่ว่าเด้
ซื้อเด้พอ
บ่ว่าดอกกันบ่กินบ่เป็นดอกก็บ่มีปากน้ำหมูดอก
เอาเจ้ากินแต่แจวบองเนาะ
อ๋อให้ลูกๆกินแล้วกูดีใจแท้ละล่ะต่อโชคเอ๋ยให้ลูกๆกินให้น้องให้กินให้พระเอกเล็กกินก็มีแห้งและล่ะ
นางเอกหายก็พระเอกเล็กยังว่าได้อยู่นี่เบิ่งถือไปเอาพวละอัน
เด้
เออพี่น้อง
เจ้า
37ท่าน
เจ้าไล่สดบ่นี่
ไล่
โอ้ยว่ามันถ่ายคลิปสันติ
ไปยัง
เออกันไล่สดพี่น้องซื้อให้อยู่ดอก
แม่น
บ่ซื้อให้จานร้อยก็ได้ดอกพี่น้องซื้อให้ให้กับเล็กก็ได้ดอก
เนาะขันบ่มีผู้ซื้อให้ข่อยซื้อให้เองเด้นี่
แม่นคือจังน้ำนี่แหละที่แรกเราก็
เอา
ที่แรกว่ามันเฮียนอะไรแต่ว่าก็ที่แรกข่อยว่าจังซี่
พี่น้องจ๋าคนละร้อยคะแนนเร็วๆ200
คันบ่มีคนซื้อขอยสิซื้อมาเลี้ยงน้องเองดอกสนอกว่าพี่อุดดีก็เลยเอาสิเดี๋ยวอ้ายซื้อให้แต่ว่าเส้นก่อนเพิ่นว่าออกเงินก่อนเด้อเพิ่นน่ะก็เลยได้ไปซื้อมา
คือบ่เหลือไว้ข่อย
10ปุกนี่เหลือเดี๋ยวมันเฮียนเอาบ่นี่
บ่
สิงโตแน่เลย
นี่ข่อยซื้อแล้วนี่แก้วละ20 บาท
เรามาลุ้นว่าพระเอกนางเอกเราใครจะได้รับบทไหนนะครับผลแตกสวดๆมาแล้วผลครับอาจารย์ซ้อผ้ามาแล้ว
แอบงงนิดหน่อย
ข่อยก็งง
มันไม่สน
ทำไมมันหลาย
ข่อยเอาเรื่องตรงมา
แล้วหนังเรื่องนี้แล้วอัน
ที่เดินเรื่องยังไง
หมอลำเรื่องนี้มีอัน
ข่อยก็งง
พี่เสื้อสมุทรพร้อมติ
แม่ค่ะ
เอา
นี่น่าอยากกินปลาเส้นไหม
โอภาคพิสดาร
ไม่มีใครซื้อเลยอ่ะ
นี่น่าถามเลย
สำนักงานเนียงยางเนียงยางเลยไปน้องไอ้บัตรนี่เอา
ถามอะไร
เป็นยังไง
พิมพ์มาขายปลาหมึก
ลูกศิลผู้ใดคือหลายแต่สู
พระเอกกับนางเอก
พ่อสมเกียรติแล้วก็
โอ้ลูกศิลบักอันพระเอกโต้นี่ติ
เอกตุย
ค่ะพี่ไฮขอโสดตายแบบนี้ไปนะคะ เพราะว่าไฮรู้สึกว่าไฮสวยเกินไป
ให้
ไฮแบบอยู่สวยๆคนเดียวก็พอ
เรียบร้อยเลยครับ
แต่หนูเลือกขุนช้างนะคะ
เอ้า
เพราะว่าขุนช้างเลยค่ะ เราสามถ้าเกิดว่าเราคบกับขุนช้างใช่ไหมคะขุนช้างเขาทั้งมีตังค์เขาดูแลเราได้แล้วถ้าเกิดว่าเขาอ้วนแล้วเอารถเอาเขาไปลดหุ่นค่ะ
เอาสี่มานี่
นี่นะ เข้าใจผิด อันนี้ไม่ใช่ขุนช้างค่ะ อันนี้หมาสีหมอกค่ะ
ความหมายว่าอ้วนกันให้เขาไปลดหุ่นหนึ่ง
เออ ซี้มาทางพี้เลย
อันนี้เพื่อน
นั่นแหม คือว่าซี้ไปหั่นนั่นแน่
โอ้ อันนั้นบ่ทันแล้วอันนั้น
พี่ช้างน้อยสิ พูดให้เขาไปลดหุ่นเลย พี่ช้างน้อย พี่ช้างน้อยเลือก
เอาเฮฮาอยู่สำนักงานพี่น้องครับ
เออ นั่นบอกมีเหตุผลเด้
ขอบคุณน้ำดื่มจากพี่อุ๊ดดี้นะครับ อ่ะ ให้ลูกๆ ให้น้องๆ โซเลกันนะครับ ก่อนสิซ้อมร้องซ้อมลำ
พี่เล็กเลือกใครระหว่างพี่ช้างกับต่อโชค
มีเป็นคำถามที่
กำลังม่วน กำลังเฮฮา
ตอบมา
พี่เล็กเลือกใคร
ไก่ย่างบ่ได้มาถ่ายคลิปให้เด้อ
ไก่ย่างกับ
ตัวตายคือไข่ค่ะ วันนี้น่าจะไม่ได้คำตอบ
ปักแหมปักฉัน
ป้าคือว่าบอกปลั๊กเธอบอกคือจังปลั๊กอยู่ห้องน้ำเฮียนแท้
ดูถูก
แฟนไม่เต้ย
เดี๋ยวเดี๋ยว
เขาเลยเขาเป็นแฟนไม่เต้ย
เอียงก่อน เอียงก่อน พระเอกเล็กยังว่าหั่น สิซื้อหยังพระเอกเล็กก่อน
พี่แม่เขาได้ซื้อแหม่
เต้ ไม่บ่ได้ซื้อ คือว่าสิซื้อให้ คือว่าจั่งซั่น
บ่ได้ว่าจักเทื่อ
เต้
หูเจ้าฝาดติพอ
คือว่าสร้างน้อยว่าสิซื้อให้วะ
ไป
พี่เล็ก
มีเงินจังใจ
มีเงินจังใจมานะ
พี่ฟ้องตังค์
เอา เอา ยาวยาวยาว
ตลอด ถ้าเจ้าเขาบ่จ่าย ให้เลยก็ตลอดว่าบ่จ่าย
ปลากระป๋องอันลังหนึ่งนี่อยู่ไสล่ะ นั่นล่ะ อยู่หั่นล่ะ ปลากระป๋องลังหนึ่งของพี่อำเตอร์ดัมมันส่งมาให้ อยู่นี่ล่ะผม มันอยู่ในลัง ไม่ลังไปเปียดอก ผู้ใดเป็นคนเมี้ยนไว้ผู้นี่ข่อย โอ้ ได้เฮียอะไรไหม
ก็สิว่านี่สิ เอามาผัดใส่ปลากระป๋อง
ข่อยก็บ่ได้เบิ่งนำเขามื้อนั้น ข่อยไว้นี่ล่ะ ข่อยแกงสามป๋องมื้อนั้น แต่ว่ามันยังหลายอยู่ดอก
เดี๋ยวสิไปเบิ่งกัน สิได้ตั้งเมนูใหม่
ขวดโซดาอันล่ม อันนี้เลยเฮียใส่นำกันเลย อยู่สำนักงานนะครับพี่น้อง ตอนนี้กำลังถ่าซ้อมร้องซ้อมรำกัน อ่ะ จานซ้อแล้วก็ศิลปิน ทีมงานนักแสดงเข้ามาเบิดแล้วล่ะนะครับ ทยอยทยอยกันมา เอามาลูกมาเช็ดมา
ขอซิมหน่อยเด้อ มันเบิดแล้วของน้ำ
โอเค สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณพี่อุ๊ดดี้นะครับ ซื้อน้ำมาเลี้ยงลูกๆ น้องๆ ทีมงานนะครับ เพชรลำเพลินเฮา อ่ะ โอเค ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ